ขณะที่กระบวนการรับยูเครนเข้าเป็นสมาชิกของสหภาพยุโรปก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับคุณผู้ชมและถือเป็นโจทย์ท้าทายของสหภาพยุโรปด้วยเช่นเดียวกันครับ ตามปกติแล้วประเทศที่จะเข้าเป็นสมาชิกของสหภาพยุโรปได้จะต้องผ่านเกณฑ์คุณสมบัติต่างๆตามที่กำหนดไว้นะครับเช่นการจัดตั้งเศรษฐกิจตลาดเสรียอมรับกฎหมายของสหภาพยุโรปและการใช้เงินตราสกุลยูโรร่วมกันจากนั้นยังต้องผ่านกระบวนการเจรจายาวนานโดยบลูมเบิร์กยกตัวอย่างโครเอเชียซึ่งเป็นรัฐสมาชิกประเทศล่าสุดต้องใช้เวลานานถึงสิบปีกว่าจะได้เข้าร่วมเป็นสมาชิก นอกจากนี้ชาติสมาชิกทุกประเทศจะต้องมีมติเอกฉันท์ในการอนุมัติให้ยูเครนเข้าร่วม ข้อนี้เป็นโจทย์ท้าทายนะครับเพราะว่าสมาสมาชิกมีความเห็นที่แตกต่างกันเกี่ยวกับการสมัครขอเข้าเป็นสมาชิกของยูเครน อย่างผู้นำสโลวีเนียสโลวาเกียและสาธารณรัฐเช็กผลักดันให้สหภาพยุโรปสร้างทางลัดเพื่อกรุยทางให้ยูเครนเข้าร่วมได้อย่างรวดเร็วแต่ผู้นำฝรั่งเศสซึ่งเป็นหนึ่งในพี่ใหญ่ของสหภาพยุโรปเคยระบุว่ากระบวนการสมัครต้องใช้เวลานานหลายปีและเสนอให้จัดตั้งประชาคมการเมืองยุโรปที่เปิดทางให้ประเทศที่ไม่ใช่สมาชิกอย่างยูเครนและสหราชอาณาจักรสามารถเข้าร่วมได้
Cette organisation européenne nouvelle permettrait aux nations européennes démocratiques, adhérant à notre socle de valeurs, de trouver un nouvel espace de coopération politique, de sécurité, de coopération en matière énergétique, de transport, d'investissement d'infrastructures, de circulation des personnes et en particulier de nos jeunesses.
มีความคิดเห็นจากนักวิจัยอาวุโสจาก German Marshall Fund ให้สัมภาษณ์กับสำนักข่าวอัลจาซีรานะครับว่าความแตกแยกทางความคิดของสมาชิกสหภาพยุโรปมาจากหลายปัจจัยด้วยกันครับไม่ว่าจะเป็นภูมิศาสตร์ประวัติศาสตร์และเศรษฐกิจที่เชื่อมโยงกับรัสเซียและยูเครนอย่างประเทศในแถบบอลติกไม่ว่าจะเป็นลัตเวียเอสโตเนียลิทัวเนียรวมถึงโปแลนด์ก็ไม่ได้ไว้เนื้อเชื่อใจรัสเซียเป็นทุนเดิมหลายประเทศเคยเป็นส่วนหนึ่งของอดีตสหภาพโซเวียตหรือว่าเคยอยู่ภายใต้อิทธิพลของอดีตสหภาพโซเวียตประเทศกลุ่มนี้เชื่อว่ารัสเซียไม่มีเหตุผลและการให้สมาชิกภาพแก่ยูเครนเป็นสิ่งที่ต้องทำอย่างเร่งด่วนครับในขณะที่ยุโรปตะวันตกก็มักจะพูดถึงกระบวนการพิจารณาที่ใช้เวลายาวนานเพราะไม่ได้มีไม่ได้มีประสบการณ์ทางประวัติศาสตร์ร่วมกับรัสเซีย ยูเครนเองก็เคยทำข้อตกลงกับสหภาพยุโรปในการเปิดทางสำหรับการค้าเสรีและส่งเสริมความร่วมมือทางการเมืองระหว่างกันให้ลึกซึ้งมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับ แต่กระบวนการพิจารณารับยูเครนเป็นชาติสมาชิกก็ต้องทำอย่างรอบคอบเหมือนกันเพราะว่าเป็นเรื่องละเอียดอ่อนถ้าสมาชิกของสหภาพยุโรปตอบรับข้อเรียกร้องของยูเครนในในเวลาอันรวดเร็วก็อาจจะทำให้อีกสองประเทศคือมอลโดวาและจอร์เจียไม่พอใจได้นะครับทั้งสามประเทศเป็นที่รู้จักกันในนามของ Association Trio มีความร่วมมือกันกับสหภาพยุโรปในทุกด้านตั้งแต่การปฏิรูปการเมืองไปจนถึงการค้าเสรีและได้ยื่นสมัครขอเข้าเป็นสมาชิกสหภาพยุโรปเป็นกรณีฉุกเฉินในช่วงสัปดาห์ต้นๆหลังจากรัสเซียเปิดฉากบุกยูเครนอย่างเต็มรูปแบบเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาด้วย ศูนย์ยุโรปศึกษาหน่วยงานคลังสมองในกรุงบรัสเซลส์ของเบลเยียมก็แนะนำนะครับว่าสหภาพยุโรปควรจะมอบสถานะผู้สมัครสมาชิกให้ยูเครนและมอลโดวาซึ่งอาจจะตกเป็นเป้าหมายต่อไป โดยสถานะดังกล่าวยังไม่ได้เป็นการรับประกันว่าจะได้เป็นสมาชิกของสหภาพยุโรปแต่ก็ถือว่าเป็นก้าวสำคัญในการเข้าสู่การเป็นสมาชิก
Le Conseil devra analyser
สหภาพยุโรป
sérieusement la demande
ส่วนจอร์เจียอาจจะยังไม่ถึง
symbolique, politique, forte et je le crois légitime qui a été exprimée et il conviendra alors de donner
เวลาอันควร ใน การเริ่มกระบวนการเข้าร่วม เป็นสมาชิกอย่างเป็นทางการ แม้ว่าการ ปฏิรูปเศรษฐกิจของจอร์เจียจะแซงหน้าทั้งยูเครนและมอลโดวา
l'orientation et de faire le choix qui sera le choix juste, avec sang-froid, avec détermination,
และอีกหลายประเทศที่ได้รับสถานะผู้
face à cette requête qui est exprimée aujourd'hui,
สมัครสมาชิก สหภาพยุโรป
les yeux dans les yeux et avec une émotion qui nous touche
แต่เมื่อพิจารณาด้านประชาธิปไตยแล้วรัฐบาลจอร์เจียยังมีความขัดแย้งกับค่านิยมพื้นฐานของสหภาพยุโรปอยู่นะครับ
chacune et chacun.
แล้วยูเครนจะได้ประโยชน์จากการเข้าเป็นสมาชิกสหภาพยุโรปอย่างไร หากยูเครนเข้าเป็นสมาชิกก็จะช่วยยกระดับการทหารของยูเครนทันทีนะครับ เพราะว่าสมาชิกสหภาพยุโรปมีพันธกรณีตามเงื่อนไขการป้องกันร่วมกัน ซึ่งกำหนดให้ประเทศสมาชิกต้องให้ความช่วยเหลือถ้ามีประเทศหนึ่งถูกรุกรานดินแดนด้วยการใช้กำลังทหารครับ ยังไม่ใช่เฉพาะแต่เรื่องของความ
Цінуємо за
มั่นคงเท่านั้นนะครับ
підтримку і глибоку солідарність.
การเข้าเป็น สมาชิกสหภาพ
We are with you as you dream.
ยุโรป ยังเป็นประโยชน์ด้านเศรษฐกิจต่อยูเครน เช่นชาวยูเครนจะสามารถเดินทางได้อย่างอิสระภายในกลุ่มประเทศ
Volodymyr, my message today is very Ukraine belongs to the
สมาชิก รวมทั้งได้รับสิทธิต่างๆตามที่พลเมืองของสหภาพยุโรปพึงจะมีด้วย ก่อนหน้านี้มี สาม ประเทศที่เคยเป็นส่วนหนึ่งของอดีตสหภาพโซเวียตและสมัครเข้าเป็นสมาชิกของสหภาพยุโรปได้สำเร็จ คือเอสโตเนีย ลัตเวีย และลิทัวเนีย หากยูเครนได้รับการอนุมัติให้เป็นสมาชิกใหม่ของสหภาพยุโรป ยูเครนก็จะเป็นสมาชิกประเทศที่ ยี่สิบแปด และเป็นประเทศที่ สี่ ที่เคยเป็นส่วนหนึ่งของอดีตสหภาพโซเวียตมาก่อนด้วยครับ